อาหารเช้ามื้อแรกที่กาฐมาณฑุนะคะ แล้วก็การได้ออกเที่ยวมันทำให้ชีวิตรู้สึกดีดีค่ะ ดีดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ทริปนี้ TripLeTraiL จะพาไปเนปาลกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่ง ตัวเปิ้ลเองอะค่ะ เปิ้ลไปเนปาลล่าสุดเมื่อปี 2019 ประมาณ 2 ปีมาละ ก่อนเกิดการแพร่ระบาดของโควิด ซึ่งตอนนั้นที่เปิ้ลไปอะค่ะ ไป EBC มีความสูงประมาณ 5,200 เมตร จากระดับน้ำทะเล ตอนนั้นประทับใจมาก เราเอาธงชาติไทยไปโบกบนนั้นมาแล้วที่ base camp นะคะ อันเนี้ยจะเป็นช่วง เดินทางโควิดเริ่มเบาบางลงแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางกันช่วงนี้ อันนี้ก็ต้องเตรียมตัวพอสมควรเพราะว่าเงื่อนไขการเดินทางเข้าประเทศอะค่ะ ช่วงนี้มันก็จะมีเงื่อนไขค่อนข้างซับซ้อนนิดนึง แต่ว่าเอกสารเราก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าเนปาลกัน เดี๋ยวมาดูว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ เวลาเดินทางเข้าเนปาล เมื่อกี้นี้เราก็เช็คอินกันมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาแจ้งนิดนึงว่าเอกสารตอนเช็คอินนะคะที่เราจะบินเข้าเนปาลมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยเอกสารอันแรกนะคะ ก็คือผลตรวจแน่นอนผลตรวจ RT-PCR ก่อนบิน 72 ชั่วโมงนะคะ ถัดมาก็จะเป็นเอกสารที่เราฉีดได้รับการฉีดวัคซีนนะคะ ครบโดส สุดท้ายก็คือเอกสาร CCMC มันเป็นเว็บไซต์อะค่ะ อันนี้ไกด์ช่วยเรากรอกนะคะ เราก็จะได้เอกสารอันนี้มา แนะนำให้ปริ้นมานะคะ ซึ่งจริงๆไกด์บอกว่าไม่ต้องปริ้นก็ได้ แต่ว่าอันนี้ส่วนตัวนะคะ คิดว่ามันสะดวกก็เลยปริ้นมา ก็เขาก็ตรวจง่ายอะค่ะ ก็อันนี้เราได้ boarding pass แล้ว เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปบินกันเลยค่ะ เจอกันค่ะ gate เปิดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปขึ้นเครื่องกัน วันนี้ flight วันนี้ที่บินไปเนปาลคนค่อนข้างเต็มลำเลย คนบินกันเยอะมากค่ะ นี่ทำอะไรอ่ะพี่
กำลังลองทำพาสปอร์ตวีซ่าจาก kiosk นะคะ on arrival โอ้โห
มันทำได้เหรอ
นั่นน่ะสิกำลังลุ้นอยู่
ฮัลโหลอันนี้เรามาถึงกันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราทำวีซ่า on arrival กันที่นี่ ก็มากดตู้ kiosk ตรงนี้ค่ะ กดเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็ไปจ่ายตังค์ด้านนู้นต่อตรงข้ามนะคะ อันนี้เรามาทำวีซ่า on arrival นะคะ ถ้าทำวีซ่านี้เราไปอยู่ 14 วัน เราก็ทำตัวที่เป็น 15 วันนะคะ มันจะอยู่ที่ประมาณ 30 เหรียญต่อคนนะคะ แล้วก็เขารับ currency ทุก currency เลยนะคะ รับไทยบาทด้วยเหมือนกัน ถ้าไทยบาทก็คิดตามอัตราแลกเปลี่ยนเลย เมื่อกี้ได้ยินเขาจ่ายประมาณ 1,100 บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามอัตราแลกเปลี่ยน พอเราได้ใบเสร็จนี้มาแล้วอะค่ะ ก็เดี๋ยวเดินไปตรงนู้นต่อ เพื่อที่จะไป immigration ต่อ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ไปได้ ตัววีซ่าค่ะ แจ้งนิดนึงว่าตัววีซ่าก็คืออันนี้ไกด์ก็กรอกมาให้เราเรียบร้อยแล้ว ซึ่งจริงๆเราต้องไปคีย์ตรง kiosk แล้วก็เอาเอกสารตรง kiosk แล้วก็มาจ่ายเงินตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราไป immigration กันต่อเลย อันนี้รถของเรานะคะ มาแล้ว สวัสดีค่ะ วันแรก อันนี้เช้าวันแรกที่เนปาลนะคะ เมื่อคืนนี้เราเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิมาที่สนามบินตรีภูวันนะคะ จะใช้เวลาเดินทางทั้งหมดประมาณ 3 ชั่วโมง นิดๆ 3 ชั่วโมงครึ่งประมาณนี้ค่ะ เราออกจากสนามบินสุวรรณภูมิประมาณเกือบๆ 2 ทุ่มอะค่ะ เราก็มาถึงที่นี่ใช้เวลา 3 ชั่วโมงครึ่ง แต่ว่าเวลาที่เนปาลนะคะจะช้ากว่าเวลาที่ไทยประมาณชั่วโมง 15 นาทีประมาณนี้ เราก็เลยกว่าเราจะเดินทางเข้าโรงแรมก็ประมาณ 5 ทุ่มครึ่ง อันนี้เราเดินทางด้วยสายการบินเนปาลแอร์ไลน์นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด สายการบินไทยหรือว่าไทยสมายเลยพวกนี้ยกเลิกหมดเลย ตอนนี้เหลือสายการบินเดียวก็คือเนปาลแอร์ไลน์ที่เดือนหนึ่งเนี่ยจะมีบินแค่ 3 ครั้งเท่านั้นนะคะ เราก็เลยเลือกเดินทางเนปาลแอร์ไลน์กัน แล้วก็ทริปนี้เป็นทริปเลือก route ลังตังนะคะ แล้วเราก็มีเพื่อนร่วมทาง 1 คน เป็นพี่ที่ไม่เคยเดิน trek มาก่อนเลย เดี๋ยวเราพาไปรู้จักพี่ ชื่อพี่โอนะคะ เราต้องดูแลพี่โอกันค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะว่างทั้งวัน แล้วพรุ่งนี้เราเตรียมนั่งรถจากกาฐมาณฑุแล้วก็ไปจุดสตาร์ทที่เราจะ trek นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อน แล้วก็หลังจากไหว้พระเราก็จะได้เวลาไปช้อปปิ้งกัน ถ้าสมมติว่าใครที่แบบของบางอย่างขาดอะไรจากที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถมาช้อปปิ้งที่นี่ได้ มันถูกมากเลยค่ะ มันเป็นของก๊อปค่ะ ของก๊อปมันก็เลยจะถูก เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
อาหารเช้ามื้อแรกที่กาฐมาณฑุนะคะ แล้วก็การได้ออกเที่ยวมันทำให้ชีวิตรู้สึกดีดีค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเราอยู่ที่เจดีย์โพธินาถนะคะ จริงๆตัวเจดีย์โพธินาถเราน่าจะพอมีความรู้กันบ้างไปแล้วว่าตัวเจดีย์อะค่ะจะมีดวงตาธรรมเป็นดวงตาของพระพุทธเจ้าที่เอาไว้สอดส่องลงมาบนประชาชนชาวเนปาลหรือบนโลกใบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าแบบให้ทำความดีนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เห็นธงมนตราไปแล้ว จริงๆน่าจะมีความรู้กันบ้างแล้วเกี่ยวกับพวกธงมนตราที่มี5สี แล้วก็ เอาให้ลมพัดให้เป็นมงคลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้เราจะพามาร้านกาแฟที่อยู่ข้างๆเจดีย์โพธินาถ อันนี้ไฮไลท์ของเรามากกว่า ก็คือชื่อร้านว่า Java Coffee นะคะ Himalayan Java Coffee เดี๋ยวเราไปดูกันร้านข้างบนน่ารักค่ะ นี่เป็นภาพบรรยากาศร้านนะคะ เรามาช่วงคริสต์มาส มาช่วง 17-18 ธันวานะคะ ก็จะเจอบรรยากาศน่ารักน่ารักแบบนี้
สวัสดีครับ
นี่ไกด์เรานะคะ ไกด์ที่พาเที่ยวกาฐมาณฑุค่ะ ชื่อน้องอะไรนะ
อาบินนะครับ
ชื่อน้องอาบินค่ะ ช่วง เดี๋ยวเราสัมภาษณ์น้องอาบินกันแป๊บหนึ่งทำไมบินพูดไทยได้
อ๋อเพราะว่าผมเคยไปเรียนที่เมืองไทยตั้งแต่ผมยังอายุ12ขวบนะผมบวชเรียนที่เมืองไทย นะครับแล้วก็อยู่ที่นั่น6 ปีนะครับแล้วก็ เรียนที่โรงเรียนวัดซึ่งเป็นโรงเรียนวัดที่แบบ บ้านๆมากๆนะครับแล้วขนาดครูสอนภาษาอังกฤษยังภาษาอังกฤษยังไม่เก่งทำให้ผมต้อง พูดภาษา ไทยให้ได้ในตอนที่ไปอยู่ช่วงแรกๆนะครับแล้วก็ด้วยที่เราเรียนภาษาไทยทุกวิชานี้ที่เราเรียนเนี่ยเราเรียนภาษาไทยทั้งหมดเขียนต้องสอบต้องเป็นภาษาไทย ก็เลยจะเขียนภาษาไทยอะไรพวกนี้ก็จะง่ายหน่อย
แล้วช่วงโควิดมีคนไทยมาเที่ยวไหมอ่ะ
มีไม่มีเลยครับคนเพิ่งจะเริ่มมาได้สัก3 อาทิตย์แล้วครับคนไทยก็ตั้งแต่ถือว่าตั้งแต่ต้นเดือนธันวานี้ก็เริ่มเข้ามาบ้าง
อ๋อ เข้ามาบ้างเหรอ
ครับผม
แล้วช่วงระหว่างที่โควิดปีสองปีนี้วินทำอะไรอ่ะ
ก็ไม่ได้ทำอะไรแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยครับก็หลังจากประมาณปีแรกเนี่ยผมก็ว่างงานเนาะก็ คิดว่าโควิดจะ หายไปเร็วๆหวังไว้แล้วก็การท่องเที่ยวจะกลับมา แล้วก็เลยรอว่าการท่องเที่ยวจะกลับมาปีหนึ่งก็เสียเวลาไปกับการรอไปเลยครับรออย่างเดียวเลยแล้วจากนั้นก็เริ่มมาเปิดร้านกาแฟที่เนปาลเล็กๆแล้วก็ขายร้านกาแฟก็ทำงานกับคนเนปาล
อืม อืม
แล้วก็จากนั้นก็พักหนึ่งก็ผมก็เริ่มขายของส่งของไปขายที่เมืองไทยก็ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ เนื่องจากว่าการท่องเที่ยวยังไม่ได้ปกติเนาะเหมือนเมื่อก่อนก็เริ่มก็ถ้ามีลูกทัวร์มาก็เราก็จัดให้เราก็พาไปเที่ยวแต่ถ้าช่วงที่ไม่มีก็เราก็ขายของ
อืม เราน้องวินแนะนำมาให้มาร้านกาแฟ local ชื่อว่า Himalayan Java Coffee อะค่ะครั้งที่แล้วเรามาเราไม่รู้เลยว่ามีร้านนี้ ร้านน่ารักมากเลย มันเป็นของคนเนปาลเลยใช่ป่ะวิน
ใช่คนเนปาล
แล้วเขา มีข้างหลังด้วยเหรอข้างหลัง
คือ ร้านกาแฟเนี่ยคืออันนี้คือสาขาที่เขา มีในกาฐมาณฑุในอินเดียแล้วก็ในแคนาดาก็มีทั้ง
มีที่ทำเนลด้วยเหรอ
ใช่ครับนี่ทาเนลก็มีอยู่สองสาขา นะครับแล้วก็ที่จริงแล้วมีมากกว่านี้แล้วตอนนี้นี่คือรุ่นเก่าตอนนี้ก็คือตามเมืองต่างๆก็เขาก็สร้างไว้หลายสาขาเหมือนกัน
แต่กาแฟมันอร่อยมากเลยเนาะเหมือนเป็น
ครับ แล้วก็ข้อดีของที่นี่ก็คือร้านกาแฟมาลัยจะว่าไปทุกร้านไม่ว่าไปสาขาไหนก็รสชาติจะเหมือนกันหมดเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะ ทำให้แบรนด์เขาแบบ standard ทุกที่นะร้านกาแฟเขาก็จะรสชาติเดียวกันแล้วก็ราคาก็จะทุกที่ก็จะเท่ากันหมด นะครับก็เป็นแบรนด์ที่ทำให้เจ้าดังๆของหลายๆประเทศนะครับของ
ได้เข้ามา
ไม่กล้าเข้ามา
อันนี้เราได้วิวดีด้วยนะคะ เราได้วิวติดหน้าต่างมองออกไปเห็นเจดีย์โพธินาถด้วย ร้านจะอยู่ตรงเวลาทางเดินเข้ามาค่ะ ก็จะพอเดินเข้ามาปุ๊บเลี้ยวซ้ายมือเดินเข้ามานิดเดียวให้สังเกตป้าย Himalayan Java Coffee แล้วเดินเข้ามาในตึกแล้วก็เดินขึ้นมาชั้น2แนะนำให้มาค่ะน้องวินแนะนำ อันนี้ ได้เวลาช้อปปิ้งแล้ว วันนี้ก็หมดไปอีกหนึ่งวันที่กาฐมาณฑุนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะนั่งรถทั้งวัน นั่งรถประมาณกี่ชั่วโมงนะพี่
7ค่ะ
7 ชั่วโมง เพื่อไป ยังหมู่บ้าน นั่งจากกาฐมาณฑุไปยังหมู่บ้าน
สลาสยารูเบซี
เออ น่าจะนะ ออกเสียงน่าจะถูกนะคะ
มั้ง
<laughs> แล้วเรา
<laughs> สยาเรบูซี
ก็จะนอนค้างที่หมู่บ้านนั้นหนึ่งคืน
ใช่ค่ะเพื่อปรับสภาพก่อนที่จะเดินทาง
ค่ะ ก็วันนี้ก็หมดวัน
เดี๋ยวโชว์เสื้อวันนี้ไป ซื้อเสื้อใหม่เสื้อชาเมลสวยงามราคาโอเค
สวยงาม โอเค ราคาดี ราคาน่าคบหา
ราคาดีราคารับได้
ฝันดีเจอกันพรุ่งนี้
เจอกันพรุ่งนี้นะคะ